สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับผม พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาไปน้องกินตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งกับหอยเชอรี่ หอยเชอรี่สีทองพี่น้อง โอ้ย หน่วยเหลืองงามๆพี่น้อง ไซส์กำลังพอดี เป็นบ่าวเป็นสาว หน่วยบ่ใหญ่แฮงพี่น้อง ไซส์พอดี แซ่บๆ มาแกล้มกับอันผักกาดจองพี่น้อง ก้านจองเนี่ย ผักกาด สลัดคอส แคบหมูนำ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาพี่น้องมา แซ่บๆ จ้วดๆ นำบ่าวบ้านนา ป๊าด แต่แซ่บพี่น้อง หอยเชอรี่สีทอง เอ้า มึง จิ้มสู่พี่สู่น้องเบิ่งก่อน พี่น้อง โอ้ย เนื้อสีทองอีหลีคือมันว่า โอ้ย ขาดจ้อย ยำกุดๆ เลยพี่น้อง เบิ่ง ได้ไส้ออกมาแล้ว อย่างคักพี่น้อง บ่แม่นไซส์แบบจัมโบ้พี่น้อง ไซส์แบบมินิมอลเลย โอ้ ตัวนี้มีไข่บ่ผม เสียดายขี้มันเนี่ย ขี้กับไส้มันเนี่ย แล้วก็ตำบักหุ่งจวดๆ พี่น้อง ของคู่กันเลย ข้าวสิติดมือจักหน่อย มื้อนั้นไปเฮ็ดเวียกอันดำนามาพี่น้อง ข้าวติดมือแนวนี้ <laughs> แซ่บพี่น้อง แซ่บ อย่างนัวเลย พุ้นน่ะ นี่เบิดไส้ หน่วยน้อยก็ซ่างมัน แต่มันขิง ขิงๆ แซ่บๆ แล้วนะ สิ่งที่ต้องการพี่น้อง เอาออกมาเบิดไส้แนวแล้ว จั่งคัก หน่วยพอดีงามพี่น้อง หน่วยแบบกำลังส่ำน้อยเลยนะ <laughs> บ่แม่นไซส์จัมโบ้ พุ้นน่ะพี่น้อง หัวสีทองเลย แซ่บ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ แนวนี้ โอ้ย ถืกกันเป็นหยังเลย ซดน้ำปลาแดก ถืกใจครับ น้ำปลาร้าขาดบ่ได้ แบบนัวเลย เปิด เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่งเลย หัวสีทอง นี่แหละเพิ่นว่า หอยเชอรี่สีทอง เรากินเบิดไส้เบิดพุงไปแล้วเนี่ย แซ่บ กะหล่ำซอยตั้งแต่ แซ่บๆ แบบบ้านนาพี่น้อง โอ้ย บักหอยฝรั่งบ่เพิ่นว่า <laughs> สีทองเลย ตัวนี้มีไข่มานำเนาะ แต่ว่าไข่ต้องกินสุกเด้อ ถ้าไข่ดิบเพิ่นว่ากินมันสิเมา เกลือแกง ลองกินเปลือกมัน กุด กุดดีปานหยังเลยพี่น้อง หน่วยน้อยแนวนี้ โอ้ ขิงเป็นขิง แน่นๆ พี่น้อง โตเต็ม บ่จ่อย กินเบิดไส้อำลำเลยอะ แบบจวดพี่น้อง ตำบักหุ่งซะใส่บักเขาแนวเนี่ย ได้บรรยากาศคัก ต้มบักหอย ม้วนออกมาแนวนี้ กะหล่ำซอยพี่น้อง กะหล่ำซอยมาบักหอย หัวนี่พี่น้อง หัวโตเลย แซ่บคัก สุดตัวนั้นคัก ตำปูปลาร้าแบบนัวๆ เผ็ดนัวคือเก่า ถ้าบ่เผ็ดนัวก็บ่แซ่บอีก ตามสไตล์บ่าวบ้านนา เผ็ดตำต้องเผ็ดนัว นัวปลาแดก นัวพระเยซู <laughs> ต้องเผ็ดต้องนัว บ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีกละ อีกข้างหน่อยหนึ่ง ผิดแต่ข้าวอยากติดมือจักหน่อย เข้ากันแฮงพี่น้อง บักหอยกับตำบักหุ่งเนี่ย แซ่บคักขนาด สุดเท่านั้น ยุบเอาจวดๆ แบบจวดเลย เนาะ บ้านๆ ยุบมือเลย เอิ้นเล็มแนวนี้ เล็มตำบักหุ่ง ปวดข้าง จวดๆเลย เอาพี่น้อง จัดเป็นเมนูแซ่บๆ จวดๆเลย ส้มตำ ตำบักหุ่ง กับอันต้มหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ทองพี่น้อง แซ่บๆเลย กับผักแกล้มหลายๆ ผักก้านจองเว้ย ผักก้านจองพี่น้อง ลืมชื่อ ผักก้านจอง ผักสลัด ผักกาด จัดมาฝากพี่น้องครับ พี่น้องมักคลิปนี้ฝากจักหน่อยพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel เด้อครับผม ขอบคุณทุกการรับชมพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์มากๆครับผม บ่าวบ้านนากินมูมมาม กินบ่สุภาพ กราบขอโทษขออภัยนำคือเก่าครับผม ไปพบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ